Record วันนี้วันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกสี่ วันนี้จิตใจรู้สึกผ่องใส รู้สึกดี รู้สึกว่ามันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น แต่เมื่อวานเซนฉันก็แม่นนะ เมื่อวานฉันอารมณ์ดีทั้งวันเลย มีความสุขทั้งวันเลยสุดท้ายแล้วอะ ได้ทองอีกหนึ่งสลึง เนี่ยซื้อมาเนี่ย ที่ใส่นิ้วนางเพราะว่า จริงๆใส่นิ้วนางข้างขวานะ แต่รู้สึกว่าเมื่อวานมันใส่ได้แต่วันนี้มันแน่นน่ะ ก็เลยใส่มือนิ้วนางข้างซ้ายแทน ไม่ได้มีความหมายอะไรนะ ใส่เพราะว่ามันใส่ได้ วันนี้เราก็จะมา พูดถึงเรื่องจัดฟันกันบ้างดีกว่า คนไหนคิดที่อยากจะจัดฟันอะนะ ฟังฉันนะ ฉันจะพูดให้ฟัง อันดับแรกอะนะ ไปคลินิกก่อน ไปคลินิกอะไรก็ได้ที่ใกล้บ้านและใกล้ตัวเรามากที่สุดอะเพราะว่าเราต้องไปคลินิกกันแน่ๆทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้ง แล้วก็คุณหมอเขาก็จะตรวจช่องปากของเรา ถ้าเรามีฟันเราก็จะเคลียร์ช่องปากก่อน เคลียร์ช่องปากคือบางคนไม่เข้าใจนะ เคลียร์ช่องปากก็คือ ขูดหินปูน อุดฟัน ถอนฟัน ฟันผุที่ที่มันรักษาไม่ได้เราก็เลยต้องถอนทิ้ง ฉันยังถอนฟันกรามไปทั้งหมดแล้วนะ ฟันกรามด้านล่างอ่ะ คุณหมอจะประเมินว่า ฟันคุณผุตรงไหน คุณหมอก็จะอุดอุดหินปูน ที่ฉันทำอะนะ ตอนนั้นที่อยู่ชลบุรี ฉันเริ่มอุดหินปูนอะที่ชลบุรี ซี่ละสามร้อยบาท แต่ว่ามันนานเขาอุดให้แค่วันละหนึ่งซี่เท่านั้นอะทีนี้ฉันก็เลยเปลี่ยน ตอนนั้นฉันก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพแหละ ฉันก็เลยเปลี่ยนมาอุด ที่คลินิก ซี่ละแปดร้อย ฉันอุดไปเยอะมากเลยนะ แล้วอุดไปนานมาก ฉันกลัวการอุดฟันมากที่สุดเลย มันเป็นการที่เสียวฟันแบบเสียวฟันแบบเสียวแบบ มากกว่าการกัดน้ำแข็งอะ อันดับต่อมาก็คือการถอนฟัน ฉันก็โดนถอนฟันมาตรงนี้ ซี่ตรงเนี้ย ข้างนี้เนี่ยนะ เนี่ย เพื่อให้มันมีช่อง ว่างในการขยับฟันเวลาเราจัดฟันปุ๊บฟันเรามันจะมีการเคลื่อนไง มันต้องมีช่องว่าง ก็เลยจึงต้องถอน แล้วก็ฟันกรามข้างล่าง ถอนเพราะว่ามันผุมาก มันผุจนไม่รักษาไม่ได้แล้ว เพราะฉันไม่เรียกรักษาฟันเลย ตั้งแต่จบมสามมาฉันก็ไม่เคยเข้าคลินิกหมอฟันเลย โดนถอนหมดเลยจ้ะ ข้างละสามซี่ เนี่ย ฉันไม่มีฟันกรามด้านล่างนะ แต่ฟันกรามไอ้ข้างในที่มันขึ้นมา จริงๆมันคือฟันคุดนะ แต่มันขึ้นมา เออ ก็เลยเหลือฟันกรามเป็นฟันคุดซี่หนึ่ง แล้วฟันคุดข้างในอ่ะขึ้นมาสองข้างเลยนะ เท่ากับว่าฟันคุดฉันออกมาหมดแล้ว ฉันไม่ต้องผ่าฟันคุดฉันโชคดีมากเลย ฟันคุดฉันออกมาหมดเลย ฉันอาจจะเป็นคนกินเยอะ กินชอบกินของแข็งๆแล้วมั้ง ฟันคุดมันก็เลยแบบว่า แข็งแรงแล้วมันก็เลยขึ้นมาได้อ่ะ อ่ะหลังจากที่เราเคลียร์ช่องปากเสร็จแล้วนะ ทีนี้เราก็หาคลินิกใกล้บ้านเลย เคลียร์ช่องปากเราไปโรงพยาบาลก็ได้นะโรงพยาบาลที่เรามีเนี่ยสวัสดิการอะ แต่อย่าเพิ่งถอนฟันนะให้ขูดหินปูนขูดฟันนะก่อนแต่ถอนฟันอะ <coughs> ขอโทษ การถอนฟันนะคุณหมอจัดฟันจะประเมินเองว่าจะถอนฟันซี่ไหนเรายังไม่ต้องไปถอนนะเราให้คุณหมอจัดฟันถอนเท่านั้นนะ แล้วทีนี้คุณหมอก็จะทำการเอ็กซเรย์ฟันจะมีค่าเอ็กซเรย์ หนึ่งพันแปดร้อย บาท <coughs> แล้วก็ค่าพิมพ์ฟันอีก หนึ่งพัน บาท แล้วก็จะมีค่าติดเครื่องมือข้างบน สองพัน ข้างล่าง สองพัน รวมเป็น สี่พัน บาท ถ้าเราสะดวกเงินไม่พอเราก็ติดข้างบนก่อน แต่ครั้งแรกเราไปพิมพ์ฟันอ่ะเขาก็จะยังไม่ทำให้เราหรอกเขาก็จะให้เรากลับไปแล้วก็นัดมาอีกทีหนึ่งว่า พร้อมติดเครื่องมือเมื่อไหร่หรือว่าถ้าเราพร้อมเลยเขาก็จะติดให้เราเลย แต่ที่แน่ถ้าเราคิดจัดฟันเราต้องเสียค่าอุด เอ้ค่าเอ็กซเรย์กับค่าพิมพ์ฟันก่อน พอพอเรียบร้อยตรงนั้นไปแล้วก็ การติดเครื่องมือติดเครื่องมือไม่เจ็บนะเขาก็จะมีเครื่องถ่างปากเราไม่ใช่เครื่องถ่างปากเครื่องแบบทำเงี้ย มันก็จะอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะทาอะไรไม่รู้อะ ไม่รู้แหละเราเรียกไม่ถูกมันจะออกเปรี้ยวๆอะแล้วฟันเรามันก็จะแห้งแล้วมันก็จะแบบติดแน่นดีอยู่กับเครื่องมือ พอติดเครื่องมือคุณหมอก็ให้เลือกสียางว่าจะเอาสีอะไรแล้วก็ติดไป แล้วเดือนต่อมาเราก็ทำเงี้ยอีกประมาณสองสามเดือน แต่เราเว้นระยะการทำไปอะนานมากเลยนะเนี่ยเราทำรอบที่สามนะเพราะเราสองรอบแรกเราทำไม่สำเร็จแล้วก็ยกเลิกอันนี้รอบสาม รอบสามนี่จัดนะประมาณหกเดือนละ หกเจ็ดเดือนละ รอบนี้ก็กะว่าจะให้มันเสร็จไปเลยอะไม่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 ทำให้จัดการจัดฟันล่มอีกแล้วอะ พอจัดไปได้สี่เดือนปุ๊บคุณหมอก็จะมีการดึงยางเห็นปะเนี่ยที่ฉันใส่เนี่ยเพื่อดึงให้ฟันล่างมันเข้าไปข้างใน แล้วฟันบนมันจะได้แบบออกมาข้างนอกแล้วทางที่ยื่นๆอ่ะมันก็จะ มันก็ไม่หายยืดหรอกแต่มันจะยุบลงไปเยอะแล้วมันจะดูดูดีขึ้นอ่ะดูไม่เหมือนมะม่วงเท่าเนี้ย <laughs> แกงตัวเองละ มันก็จะมันหน้าเรามันก็จะดูดีขึ้นอ่ะ หน้าเราจะเปลี่ยนนะคนที่หน้าคนที่จัดฟันแล้วหน้าเปลี่ยนก็คือคนที่มีฟันข้างหน้ายื่นออกมาเยอะๆพอเราจัดฟันปุ๊บเนี่ยฟันมันจะเข้าข้างในมันจะเข้าที่แล้วว่าไอ้ช่วงนี้มันจะหุบลงไปใช่ป่ะมันก็จะดูดีขึ้นมันก็จะสวยขึ้น นั่นแหละ หลงประเด็นไปเยอะละ อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปให้ฟังนะอันดับแรกก็คือการไปพบคุณหมอใกล้บ้านแล้วก็เคลียร์ช่องปากให้เรียบร้อยขูดหินฟูขูดหินปูนถอนฟันอุดฟันให้เรียบร้อย แล้วก็อันดับที่อันดับต่อมาก็คือการเอ็กซเรย์ใบหน้าเรา เพื่อดูดูรากฟันแล้วก็พิมพ์ปาก และอันดับต่อมาคือการติดเครื่องมือและหลังจากนั้นก็พบคุณหมอทุกครั้ง ทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้งเราไม่ควรหยุดนะถ้าเราหยุดปุ๊บเนี่ยเดือนที่ก่อนหน้าที่เราจัดไว้เท่ากับไม่มีผลนะเพราะว่าฟันมันต้องเคลื่อนตัวทุกเดือนแล้วทีนี้มันเคลื่อนตัวไปตามที่คุณหมอเขากำหนดเอาไว้ไงเราก็ไม่ควรที่จะละเลย แล้วก็ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าการจัดฟันแพงไหม ถ้าเอาแบบเสร็จเลยนะเสร็จเลยก็ตกประมาณห้าหมื่นแต่เราไม่ได้จ่ายทีเดียวนะเราจ่ายทยอยจ่ายเราจ่ายตัวเราเราจ่ายเดือนละสองพันเราทำยี่สิบเดือน ตอนนี้ทำมาแล้วหกเดือนเท่ากับเหลืออีกสิบสี่เดือน มันมีโปรนะโปรหนึ่งพันก็จะประมาณสามสิบเดือนแต่เราว่ามันนานไป เรารู้สึกว่ามันมันใช้เวลานานไปแล้วก็เลยเลือกโปรสองพัน ยี่สิบเดือน ไม่ถึงสองปีนะปีกับ ปีกับ แปดเดือนนะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ขูดหินปูนอ่ะ ก็น่าจะประมาณพันหนึ่ง ถ้าคนอยากรู้รายรายจ่ายนะขูดหินปูนพันหนึ่ง อุดฟันซี่ละถ้าเกิดไปคลินิกนะคลินิกคิดซี่ละแปดร้อยถึงหนึ่งพันอาตีไปหนึ่งพัน ซี่ละหนึ่งพัน ขูดหินปูนหนึ่งพันแล้วจ่ายประกันสังคมจ่ายได้เก้าร้อยบาทช่วยให้ให้ช่วยจ่ายแล้วก็เอ็กซเรย์ฟัน หนึ่งพันแปดร้อยบาทพิมพ์ฟันหนึ่งพันบาทติดเครื่องมือบนล่างข้างละสี่พัน จบ พูดซะยาวเลย <laughs> ไม่ได้ทาครีมทาอะไรเลยนี่เวลาเท่าไหร่แล้ว เกือบหกเปิดฝาเอาไว้ดีนะไม่หกอ่ะเสียดายนะ ราคาแพงนะ ตอนนี้ก็แปดโมงกว่าแล้ว แต่เมื่อวานล่ะเรารู้สึกว่าเราเจอเรื่องดีๆ ชีวิตมันก็มันมันอยู่ที่ความคิดเราเนาะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นหรือเรื่องไม่ดีจะเกิดขึ้นมันอยู่ที่ความคิดเราเท่านั้นเรารู้เรามีความสุขทั้งวันอะต่อให้ใครมาทำเรื่องไม่ดีกับเราเราก็ไม่รู้สึกอะไรนะเราก็จะยังมีความสุขแต่เท่านั้นเรารู้สึกแบบรู้สึกแย่ๆรู้สึกท้อๆ มันก็เป็นก็เป็นเรื่องง่ายที่คนอื่นจะเอาเรื่องไม่ดีมาใส่หัวเราแล้วก็ทำให้เรารู้สึกจิตตกอะแต่ว่า เราก็ต้องเก็บเป็นประสบการณ์ชีวิตนะว่าชีวิตคนเรามันไม่ได้มีความสุขทุกวันหรอก ให้มันมีความทุกข์ทุกวันดีกว่ามีความสุขทุกวันเพราะอะไรรู้ไหมเมื่อเราเจอความทุกข์อะไรเราจะทนได้ถ้าเราเจอแต่ความสุขพอเรามาเจอความทุกข์แม้แต่ความทุกข์นิดเดียวอ่ะเราจะฟูมฟายเราจะทนไม่ได้ ซึ่งฉันผ่านจุดจุดนั้นไปแล้วฉันอยู่ในจุดที่ ความทุกข์อะไรก็ทำอะไรฉันไม่ได้ มีความทุกข์เรื่องเดียวที่ทำร้ายฉันได้คือเรื่อง ไม่มีเงิน ซึ่งฉันจะต้องผ่านมันไปให้ได้มันต้องพยายามเก็บเงินให้เยอะๆมากที่สุด แล้วก็แล้วก็ทำความฝันต่อให้สำเร็จ สวัสดีค่ะคุณป้า หนูมาคนที่หนึ่งอีกแล้วแล้วก็คนนั้นคนที่สองป้าคนที่สาม
ป้ามานานแล้วแต่ไม่ขึ้นมา
หนูนับจากการมาตรงนี้เราถือว่าหนูมาคนแรก
ไปนั่งสมัครไอ้เฟซคนคนละครึ่ง
เอาก็ป้าเคยมีแล้วป้าก็ลงในนี่เลยแอปเป๋าตังค์อ่ะ
ป้าไปลงในเฟซสามแล้วลงในแอปเป๋าตังค์ไม่ได้
ทำไมป้ายังไม่อัปเดตหนูก็ตอนแรกก็ลงไม่ได้หนูไปอัปเดตมันก็ลงได้
อัปเดตแล้วแต่แต่ทีนี้ป้าไปลงในแอปเป๋าตังค์แล้วมันบอกว่าป้าลงในในเฟซสามแล้วไม่สามารถสมัครได้
ก็หนูก็เฟสสามเหมือนกันนะ
ถ้าเราลงเฟซสามแล้วเราจะไปสมัครในแอปเป๋าตังค์ไม่ได้นะเราแค่รออย่างเดียวรอ
ไม่ตอนแรกหนูเข้าไปในเว็บแล้วที่หนูก็ลงลงลงแล้วทีนี้มันก็ขึ้นว่า มันขึ้นมันขึ้นอะไรไม่รู้อะมันสั่งไม่ได้ทีนี้ทีนี้หนูก็ถามเจคนนั้นเจคนนั้นบอกว่าให้ไปอัปเดตกระเป๋าตังค์ที่หนูก็เลยลองไปสมัครในกระเป๋าตังค์เออมันก็ขึ้นมันก็โอเค ไม่รู้แหละแล้วแต่มันอาจจะอยู่ที่
ป้าเป็นนั่งสมัครเมื่อเช้านี่ในแอปเป๋าตังค์มันบอกว่าป้าสมัครเฟซสามไปแล้ว
อ๋อก็สมัครไปแล้วมันก็ก็รอก็สมัครไปแล้วไงป้าสมัครไปแล้วไง
เออก็รอมันอย่างเดียว
แล้วป้าจะไปสมัครซ้ำทำไมก็สมัครไปแล้วจบแล้วแต่ของหนูได้วันที่หนึ่งนะ เขาส่งข้อความมาเดี๋ยวให้ดู หนูสมัครไปเมื่อวาน เดี๋ยวนะ
เนี่ยเมื่อวานที่ป้าไปสมัครเข้าสมัครแล้วใช่ไหมมันก็ขึ้นแบบนี้พอป้ากดเข้าไปบอกว่าให้ป้ารอ
ก็รอป้าก็รอก็แค่รอป้าจะไปทำอะไรอีกทำไมล่ะ
รอใช่ไหมเออไม่ต้องทำอะไรมันใช่ไหม
มันก็เขียนอยู่ให้ป้ารอ หนูได้ใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังค์เริ่มวันที่หนึ่งกรกฎาคม เปลี่ยนตังค์ไปได้เยอะเลย
ป้าไปลงในเฟซสามอ่ะเฟซสาม
ก็ป้าลงไปแล้วไงสรุปหนูสรุปให้เลยคือป้าลงแล้วแล้วป้าก็แค่รอเขาอนุมัติว่าป้าจะได้สิทธิ์นั้นหรือไม่
สวยแล้ว
เรียกสวยเพิ่มค่ะ
ไอ้มาตราสามสามเข้าเมื่อไหร่
ตัวของหนูได้หนึ่งหนึ่งมาตราสามสามไม่รู้แต่ว่าหนูได้คนละครึ่งวันที่หนึ่งกรกฎาคม
เออใช่เข้ากันพูดดี กรกฎาคม
ใช่หนึ่งกรกฎาคมใช้สิทธิ์
ก็เข้าไปหาอ่านดูในเฟซดิว่าเข้าวันไหน
ไม่ต้องหาอ่านหรอกป้าเขาส่งข้อความมาเขาบอกเลยว่าที่หนึ่งกรกฎาคมสามารถใช้สิทธิ์ได้
ไม่ไอ้นั่นน่ะมอทั้งสามอ่ะ
สามสามยางคนละครึ่งยังไม่หมดสามสามยังไม่มา สามสามหมดเขาก็ให้คนละครึ่งต่อแล้วเดี๋ยวไม่รู้สามสามจะมีอีกไหมแต่ว่าเราใช้คนละครึ่งก่อนตอนนี้ ในเฟซมันก็คือการพูดคุยกันไม่ไม่ใช่คนที่เขาอยู่ในในองค์กรนะเขาไม่สามารถรู้เราก็แค่เป็นการคุยและคาดเดาไม่สามารถยืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เนี่ยเนาะชีวิตคนทำงาน อยากได้กล้องมือถือใหม่อยากซื้อกล้องมือถือใหม่อยากได้ iPhone iPhone เอส ดี มาถ่าย อาจจะทำให้แบบว่ากล้องภาพมันคมชัดกว่านี้อันนี้ภาพคมชัดยอมรับแต่ว่าภาพมันดูสโลว์ไงไม่รู้นะในกล้องมือถือกล้องเนี้ย แต่ว่าในการทำแบบ มันชัดเจนดีมากเลยแต่ว่าแบบอัพโหลดอ่ะมัน มันไม่ถูกใจเท่าไหร่ ไหนลองใส่ครั้งนี้สิ เป็นไอ น่าถอดไม่ออกแน่นะนิ้วเนี้ยเมื่อวานมันถอดเพราะถอดระบาดมือ ใส่ข้างซ้าย
เออไอประกันสังคมมาตราสามเก้าอ่ะ
โอ้ยเจ็บ ค่ะ
สมัครที่ไหน
ประกันสังคมก็บริษัทสมัครให้เราอยู่แล้วนี่
ไม่ไม่ไม่คนข้างนอกอ่ะ
เซเว่นไงแอปไอเนี่ยไอบิ๊กซีเนี่ยก็สมัครได้
เออที่ซีเนี่ยไงก็บอกอยู่ เพื่อนมันจะมาสมัคร
เขาไม่มีนายจ้างเหรอ
ไม่มีเขาเพิ่งออกงาน
เออถ้างั้นเขาก็ทำถูกต้อง
เออก็เขาจะมาสมัครไอ้สามเก้านี่แหละ
แต่ต้องส่งทุกงวดนะ
ฮะ
แต่ต้องส่งให้ได้พยายามให้ได้ทุกงวด
อ่าถูกต้องไงเพราะไม่เขาให้หักในบัญชีเลยอ่ะ
เอองั้นมันก็ดี
เออมีบัญชีเขาอยู่แล้ว
ควรจะมีประกันสังคมเอาไว้เพราะว่า
คือถูกเราก็แนะนำถูกถูก
เราไม่รู้ในวันข้างหน้า ใช่
ใครเป็นอะไรฉีดวัคซีนทุกสี่ฉีดวัคซีนแต่ละคนแม่ง
แต่วัคซีนหนูทำประกันเอาไว้ให้หนูเกิดเป็นอะไรขึ้นมาหนูจะได้รับการรักษาฟรีแล้วก็
ประกันสังคมมันก็ให้เรามาเลย
ไอ้นี่ ประกันสังคมให้หรือเปล่านี่หนูไม่แน่ใจ อันนี้ฟันเหลียงอะนะ แต่ยังไม่ยังไม่ค่อยเท่ากันนะ ไอเนี่ยฟันล่างเนี่ยลืมพูด ถามคุณหมอว่าจะใส่เอ่อครอบฟันได้เลยได้ไหมคุณหมอบอกว่าต้องรอให้ฟันข้างล่างเข้าข้างในก่อนเพราะว่าถ้าเราใส่ครอบตอนนี้เวลาเราฟันเรามันเคลื่อนมันจะทำให้มันหลุดก็เลยต้องรอ รอจนกว่าฟันล่างจะเข้าข้างในแล้วฟันบนจะคร่อมข้างล่างไง ถ้าปนี้ หวีผมก่อน หวีผมก็จบคลิปแล้วนะ เออคอยังไม่ได้ทาเลยเนี่ย ลงกรอบหน้าด้วย สำหรับวันนี้เราก็พบกันเท่านี้แหละ เดี๋ยวพบกันใหม่วัน แค่นี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ